น้ำเยอะน้ำเยอะ ถ้าตกแบบนี้เป็นชั่วโมงอะท่วม เนี่ยตัวเองถ่ายพวกนี้ไม่ต้องเข้าถึงเนี่ยน้ำท่วมรถติด เนี่ย เอ๊ะ ทีนี้รถติดมากเลย
ก็อย่าพูดสิคะ
ก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งมาแล้ว รถถึงฟุตบาทแล้ว โอ้โห มันตกแบบนี้ ธรรมชาติ พรุ่งนี้เช้านะ ดูดิน้ำ ดูดิ น้ำเยอะมาก โอ้โห เข้าไหม
ไม่เข้าอะ
โอ้
ตายแน่
น้ำเยอะมากอ่ะ มีข้อปรับเปลี่ยนนะ ถ้าปรับเปลี่ยนมันจะท่วมไหม ดูน้ำดิ โอ้อย่าเข้าเลย
เออมันทะเล <laughs> นี่ไงเขาใช้กล้วยตั้งไว้
งองทะเล เออเขาไม่ให้เข้าแล้ว ถ้าตกขนาดนี้
บ้านท่วมไหมเนี่ย
โอ้ไม่รอดหรอกเองเนี่ยถ้ามันตกขนาดนี้มันบ้านเรามันเละแล้วเนี่ยดูดิ มันเลยฟุตบาทไปแล้ว ดีนะเอากระบะมา
โอ้ย เลยฟุตบาทเลยนะเนี่ย
ไอ้มันเลยมันเลยฟุตบาทไปแล้วไง ก็บางแก้วคือ น้ำเยอะ
จมมันแล้ว
จมอ่ะ แล้วเราไม่รู้มันตกตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าตกตั้งแต่ตอนที่เรากินไอ้นี่
โอ้ตกหนัก
โอ้มันยังไม่หยุดเลยเดี๋ยวดู ยิ่งน้ำท่วม หรือว่ามันพอๆกับวันนั้นเลยวะวันที่